เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้ขอยืมภาษาในสวีเดนนะคะ ไปชมกิจการของอีเกียนะคะ ร้านอีเกียห้างในเมืองไทยที่เป็นของชาวสวีเดนเข้ามาทำไว้ แล้วก็หลายๆแบบหลายๆอย่างก็เอามาจากสวีเดนเนาะ ได้คำนี้มาด้วย เฮ้ เฮ้ สวัสดีจ้า วันนี้เตรียมคลิปนี้ไว้สำหรับผู้ติดตามที่สนับสนุนช่องให้ย่าหลินได้ทำวิดีโอใน YouTube นะคะ 504 ท่านแล้ว ครึ่งทางแล้วจ้า เย้เย้เฮ้เฮ้ สวัสดีทุกคนค่ะ ท่านผู้ชมใหม่ ท่านผู้ชมเก่านะคะย่าหลินสัญญานะว่าจะทำคลิปดีๆ เรื่อยๆนะคะ ให้พาเพลินไปในเรื่องต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพอาหาร เด็กๆนะคะ กิจการเด็กกิจกรรมเด็กๆ เพื่อให้ผ่อนคลายเนาะนะคะ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณเฮ้เฮ้สวัสดีจ้าจากครอบครัวของย่าหลินนะ เด็กๆหลานๆลูกๆมาขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้จะเอากิจกรรมเด็กๆนะคะสองสาวหลานสาวย่า ที่เขาจะมีกิจกรรมร่วมกันตั้งแต่เล็กๆนะคะ ตอนนี้จริงๆแล้วเขา4 ขวบแล้วล่ะคนโตน่ะ คนเล็กก็3แล้ว เดี๋ยวมาดูภาพตอนเขาเล็กๆกันนะจ๊ะ เพิ่งหัดพูดเลยจ้า
น้องหลับนะคะ
มีคนเล็กกับคนโตนะ
น้องหลับนะคะ
เอเอที่เอเอ น้องหลับหรือยังคะ <laughs> น้องหลับปุ้ย น้องหลับปุ้ย น้องขาหลับปุ้ย
ช่วย เอ
เอ
ช่วยกัน
ดูน้อง
ดูน้องค่ะ
หลับปุ้ย เอเอ
ช่วยกัน ช่วยกัน
ดู
ช่วย ช่วย
เอเอด้วย เอเอด้วย เอเอ น้องหลับปุ้ย
ดูไหม ดูน้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดู น้องค่ะ
น้องชื่อ
ชม
ชมอะไร
ครับ
เอเอ เอเอด้วยลูกเอเอ
ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วย ช่วย ช่วยกัน
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ แล้วก็มาอีกคำหนึ่งพอสวัสดีแล้วก็จะมีคำล่ำลากันเนาะ เฮ้ยเดอ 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 เขาต้องออกเสียงประมาณนี้ใช่ไหม เฮ้ยเดอ ลาก่อนเนาะเจอกันก็สวัสดี bye bye ก็ลาก่อนนะ แล้วก็เจอกันทุกคลิปนะย่าจะพยายามหาคลิปดีๆมาให้ชม วันนี้ไปเที่ยวอีเกียก็ไปเจอมุมดีๆมาค่ะ เกี่ยวกับการเก็บขยะนั่นเอง เพราะเราช่วยกันลดโลกร้อนเนาะคนรักโลกก็รักกันนะ caring of people เนาะปริมาณขยะที่มันล้นโลกเนี่ย ถ้าเราช่วยกันประหยัดนะทรัพยากรมันก็จะไม่ล้น แต่ถ้าสิ่งไหนใช้ไปแล้วก็อาจจะเอากลับมาใช้ใหม่ หรือตามโครงการต่างๆ ก็จะมีกิจการดีๆ ให้เราทำนะ มาเจอที่อีเกียเนี่ยเขาทำดีเชียวล่ะค่ะ ขวดแก้ว ขวดพลาสติก หนังสือเสื้อผ้า เสื้อผ้าเขาก็จะส่งมอบต่อเพื่อที่จะไปสร้างรายได้ให้กับ น่าจะเป็นพวกเด็กที่ด้อยโอกาสนะ แล้วก็จะมีพวกขวดนี่ที่ว่ามีการตั้งเป้าหมายไว้ว่ากี่ใบกี่ใบนะคะก็มาลองชมกันนะคะว่าเขาทำที่น่ารักเชียวนี่ค่ะ111 ใบขวดพลาสติก เปลี่ยนเป็นเก้าอี้ได้1ตัววันหลังต้องขอติดตามเขาไปดูแล้วล่ะเขาเปลี่ยนเป็นยังไงนะ มีโรงงานเอาไปผลิตใหม่หรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะ เคยเห็นเหมือนกันนะ บางที่ที่เขาใช้ พลาสติกที่ใช้แล้วเนี่ยไปหลอมใหม่แล้วก็มาทำใหม่เป็นรีไซเคิลให้เป็นสภาพใหม่ เป็นถุงที่ใช้จากขยะที่มันไม่สกปรกอะเนาะ เป็นการรักษาระบบนิเวศให้โลกเราอยู่อย่างสุขสบายสบายใจ เนาะเดี๋ยววันหลังจะพาไปชม ในภาษาอื่นๆบ้างนะ ถ้ามีโอกาสนะคะ วันนี้มาที่อีเกียเห็นมุมนี้น่าสนใจ ก็เลยเก็บมาให้ดูกันนะคะ หนังสือเรียนบางทีเราใช้เยอะๆไปเนี่ย หนังสืออ่านช่วงแรกๆก็สนุกดี เดี๋ยวนี้เราใช้แต่อิเล็กทรอนิกส์เนาะ หนังสือเป็นเล่มๆก็ไม่ค่อยได้ใช้ละ ก็จะเอาไปบริจาคได้ สมัยก่อนจำได้เลยเวลาสอนหนังสือเนี่ย โอ้โหใช้ paper เยอะมาก แล้วก็ได้ยินว่าหลายหน่วยงานนะคะ ใช้ paperless ละ ก็คือไม่ใช้กระดาษและ ก็พยายามดูจากจอ ก็จะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาอีกอะสิ ก็วนกันไป เราก็ใช้ให้มันน้อยที่สุด นี่ค่ะ ตัวอย่างที่อีเกียเขาทำน้ำที่กระป๋องรีไซเคิลได้ 100% น่าสนใจ เอามาให้ฝากดูนะ แล้วมาพบกันใหม่นะ ย่าหลินดีใจมากมาก ได้ครึ่งทางของ YouTube และเผื่อจะมีรายได้เอาไปทำกิจการประโยชน์ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ